เราจะทำตามสัญญาอีกไม่นาน <laughs> กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลายแห่งวันนี้เรามาเล่นแมปเหมือนเดิมตาม แบบ ตามคลิปก่อนที่จะมารีวิวอัปเกรด มีเรื่องไง แต่ก่อนแรกผมก็มา รีวิว skill อัปเกรด ซึ่ง skill E ผมจะรีวิว skill สุดท้ายเพราะมันต้องควบคุม อ่ะนะผมจะเว้น skill E แต่จะไปเน้น skill R กับ F skill R คือ skill พุ่งไปเหมือนคลิปก่อนที่เราเคยโชว์ไว้ตอนท้ายๆซึ่งมันก็ติด bug ด้วย skill F คือการ เราเป็นแบบนี้มันก็เอาไว้หลบ อัปเกรดไม่ค่อยมี damage ไม่ค่อยมี damage ส่วน skill E ถ้าเราไปเข้าสิงใครก็ คน เข้าสิง ของอะไรได้มันก็จะเข้าสิงใช่จักรยานกลายเป็นรถยนต์ มีสามอย่างที่เข้าสิงได้ลำโพงพัดลมจักรยาน จักรยานก็ R ก็เหมือนเดิมการพุ่ง E ก็ไม่มีคือการถอด ถ้ากด E เปิดก็ได้ แต่ F จะเปลี่ยนไปถ้าเรากดในร่าง รถจักรยาน กด F คือการพ่นควัน ซึ่งอันนี้เอาไว้เดินทางอย่างดีครับ คือต่อ ด้านต่อไปที่จะมารีวิวลำโพงเลย แล้วผมว่ามันเจ๋งที่สุดแล้ว ลองมาผมก็ว่า จักรยาน ไม่ดิผมว่าพัดลมอะจักรยานผมรู้สึกเฉยๆเคยเห็นบ่อยแล้ว ส่วน skill E ก็เหมือนเดิมคือการถอด ถ้าอยากถอดก็กด E เหมือนเดิม R ก็ พุ่งเหมือนเดิม F ก็คือการเปิดเพลงแล้วก็ทุบทุบทุบสร้าง damage ยัง skill นี้ผมชอบเป็นพิเศษ รีวิวอันต่อไปกัน อันต่อไปก็คือพัดลมต้องรีบหน่อยเพราะ ไออัปเกรดเป็น skill เยอะมาก พัดลม F ไม่มี อุ๊ย F มี F มีลืม ส่วน R ก็ คือยิงแบตหลายกระสุนอะ เหมือน UFO ส่วน X ก็ดูใหม่ เหมือนพุ่งอ่ะ เหมือนยิงเลเซอร์ไปก็พัดลมเหมือน UFO อ่ะ แล้วผมก็บินขึ้น แล้วผมก็ต้องกดใหม่ เอิม อัปเกรดผมเห็นเขาใช้กันบ่อยมาก มาก เพราะโมเดลสวยด้วย ไม่พอ skill เจ๋งด้วย เขาเลยชอบกัน แต่ damage ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยชอบนะ ไม่ใช่สายโจมตี เป็นเสมือนเป็นสายเล่นนะ แต่ถ้าเอาไปต่อสู้ก็ต่อสู้ได้อยู่ ต่อสู้ได้แค่ skill R ส่วนตัวที่ผมว่าเอาไป PVP มันที่สุดก็ไม่ใช่โฟอาร์มนะ เอาไอตัวสีแดง สีแขนอะแต่ผมว่าไอไอมอนเฮดอะ มันฟาร์มง่ายกว่า ไม่ดิ มัน PVP ดีกว่า เออ ดีกว่า แต่คลิปนี้ผมจะไม่ได้มา PVP ของอัปเกรด เพราะมันใช้เวลาไป 2 นาทีเลยในการรีวิวเสร็จเนี่ย แล้วก็พูดมันก็นานด้วย ซึ่งคลิปนี้ผมก็เอามาแค่นี้แหละ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ซึ่งถ้าผมชอบในบรรดาไอเนี่ย ผมชอบอัปเกรดสุดละ ใครๆก็ชอบ เพราะว่าอัปเกรดรองมาก็เป็นพิกบลัส พิกบลัสรองมาก็ไดมอนด์เฮดอะ ผมชอบอะ นั้นก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีแค่คุยเฉยๆและรีวิว skill ไม่ค่อยมี PVP แต่ถ้า damage โดนใครก็ PVP นั่นแหละ <laughs> นั้นบ๊ายบาย